หลังเจ้าสหรัฐอเมริกาในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แม้ทีมชาติอังกฤษอันดับโลกไม่หล่น แต่คะแนนติดลบสำหรับอันดับโลกของทีมชาติอังกฤษหลังเสมอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เกมที่ สอง ในรอบแบ่งกลุ่ม อันดับไม่ได้หล่น แต่คะแนนติดลบบ้างแล้ว โดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่ หก ของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีผลแพ้ชนะ หนึ่ง คู่ และผลเสมอแบบมีสกอร์ หนึ่ง คู่ และเสมอแบบไม่มีสกอร์ หนึ่ง คู่ โดยผลการแข่งขันทั้งหมดมีดังนี้ กลุ่ม เอ กาตาร์แพ้เซเนกัล หนึ่งต่อสาม เนเธอร์แลนด์เสมอเอกวาดอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง กลุ่ม บี อังกฤษเสมอสหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อศูนย์ เวลส์แพ้อิหร่าน ศูนย์ต่อสอง อันดับโลกแบบเรียลไทม์ของทีมชาติอังกฤษยังคงรั้งอันดับ สี่ เช่นเดิม แต่จากเดิมที่มี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด คะแนน หลังจากชนะอิหร่านในเกมแรก แต่ผลเสมอในเกมนี้ทำให้พวกเขาโดนลบไป ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ทำให้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดศูนย์สอง คะแนน ส่วนทีมชาติอิหร่านที่ปราบเซียนเอาชนะเวลส์ไปได้ สองต่อศูนย์ ของเมื่อคืนนี้ ส่งผลให้รั้งอันดับ ยี่สิบหก ของโลกเท่าเดิม แต่ได้เพิ่มมาเป็น ยี่สิบหกจุดสามสอง คะแนน จากเดิมหลังแพ้ให้กับทีมชาติอังกฤษมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า คะแนน ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง คะแนน และรั้งอันดับ สอง ของทวีปเอเชีย เช่นเดิม ส่วนกาตาร์หลังจากแพ้มา สอง เกมติดจะโดนลบคะแนนไปอีก สิบแปดจุดสามแปด คะแนน จากเดิมที่ตอนเริ่มฟุตบอลโลกมี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คะแนน หลังแพ้เอกวาดอร์มี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง คะแนน ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดเจ็ดสี่ คะแนน